การดูแลสุขภาพให้แข็งแรงทั้งตัวคุณและคนที่คุณรักคือสิ่งสำคัญ ถึงแม้จะมีบางเรื่องที่ต้องดูแลมากกว่าใคร แต่คุณเองก็ยังรับมือไหว ข้าวตราฉัตรไลท์ ข้าวน้ำตาลน้อย ด้วยผลวิจัยของข้าวตราฉัตรไลท์ให้ทุกคนเชื่อมั่น เพราะช่วยให้ระดับน้ำตาลไม่ขึ้นสูง จึงดีกับผู้ป่วยเบาหวาน อิ่มได้เหมือนเดิมไม่ต้องลดปริมาณข้าว เราปลูกเองด้วยรักเพื่อส่งมอบสุขภาพที่ดีให้คุณ และเก็บด้วยเทคโนโลยีความเย็นที่ไม่เหมือนใคร นุ่ม อร่อย สไตล์ข้าวหอมมะลิ เหมาะกับทุกคนในครอบครัว ข้าวตราฉัตรไลท์ อร่อย นุ่ม น้ำตาลน้อย การันตีด้วยรางวัลแบรนด์ข้าวอันดับหนึ่ง หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและช่องทางออนไลน์